ลักษณะของคอนโดที่มีสะพานเชื่อมตรงกลางแล้วด้วยแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวทำให้สะพานเชื่อมตรงกลางนั้นขาดออกจากกันและตึกโยกไปโยกมาตามแรงสั่นสะเทือนค่ะ
สาวสาวสาว
นี่ค่ะจังหวะนี้นะคะ
ขึ้นขึ้นไมตูนให้นะ ขึ้นไมตูนนะ
หนูโยกแบบนี้ท่านผู้ชมคะ แล้วเข้าใจว่าตรงที่ตกลงมานั่นน่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่ค่ะ จุดนี้รายงานมาบอกว่าเป็นอาคารออริจินที่ทองหล่อขณะเดียวกันมีอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นคอนโดไลฟ์รัชดาค่ะก็คล้ายคลึงกันนะคะคือมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านบนทั้งสองอาคารน้ำไหลทะลักลงมาทั้งสองอาคาร
สาว
เนี่ยค่ะ อืมเบื้องต้นของไลฟ์รัชดาห้วยขวางยังไม่มีรายงานความเสียหายนะคะ ขณะที่หนึ่งในเจ้าของห้องชุดของไลฟ์รัชดาตึกเนี้ยค่ะชื่อคุณเมย์นะคะโพสต์ข้อความระบุว่าทางนิติแจ้งมาว่ากระจกแตก ตึกมีรอยร้าวล็อบบี้ได้รับความเสียหายโคมไฟระย้าตกลงมาทุกอันความเสียหายสูง เราไปดูจุดอื่นๆกันต่อนะคะท่านผู้ชม จุดหนึ่งที่มีการแชร์กันเยอะแล้วก็ทำให้คนแตกตื่นพอสมควรค่ะ
โทษครับพี่ สะพานจะขาดเหรอพี่ อ้าว ครับขอโทษครับพี่ หนีแล้วสะพานจะขาดแล้ว สะพานจะขาดพี่
ทรุดตัวลงไปแล้วยุบลงไปจนถึงขนาดที่ว่ามีรถตกลงไปอยู่ในนั้น ไม่ใช่นะคะคือคลิปนี้เนี่ยดูแล้วเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะคะเสียงบรรยายก็จะมีคนบอกว่าเหมือนรถตกอยู่ตรงหลุมตรงกลางหรือเปล่า
สาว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 
มีรถค้างอยู่กลางข้างในด้วยนี่
ล่าสุดนะคะผู้กำกับสน.บางมดพันตำรวจเอกสนชัยภูลผลค่ะท่านบอกว่าจริงๆมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วท่านผู้ชมก็คือถนนพระรามสองช่วงนี้เป็นแบบนี้เนื่องจากว่ามีคลองสองคลองอยู่ติดกันถนนมันก็เลยเป็นเนินเพื่อที่จะข้ามคลองสองคลองมันก็เลยดูเหมือนเป็นคลื่น ก็คือตั้งใจทำนะคะพูดง่ายๆส่วนเศษซากต่างๆที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็เพราะว่าเศษวัสดุก่อสร้างบนโครงการก่อสร้างทางด่วนด้านบนร่วงหล่นลงมาจากเหตุแผ่นดินไหวอันนี้จริงนะคะแต่จริงแค่เศษที่ว่านี้ค่ะหล่นลงมาจากโครงการก่อสร้างทางด่วนข้างบนลงมาข้างล่างเจ้าหน้าที่ก็เลยปิดการจราจรชั่วคราวเพื่อที่จะเคลียร์เศษซากตรงนี้ที่หล่นลงมาเท่านั้นนะคะยืนยันว่าไม่ได้มีกรณีถนนยุบจนถึงขั้นที่มีรถตกลงไปนะคะบ่ายสามโมงครึ่งที่ผ่านมาเปิดให้ประชาชนใช้สัญจรเป็นปกติแล้วค่ะ ส่วนทางด่วน มีรายงานว่าไม่ใช่รายงานต้องใช้ว่ามีกระแสข่าวว่า ก็เลยทำให้เกิดผลกระทบ จุดนี้คือทางขึ้นและทางลงทางด่วนดินแดงนะคะเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะเครนด้านบน ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เกิดเหตุเครนถล่มถ้าเราตรงไปมันก็จะเป็นจุดที่เป็นทางลงทางด่วนดินแดงแล้วมุ่งหน้าต่อไปจะเป็นทางขึ้นโทเวตรงถนนวิภาวดีรังสิตท่านผู้ชมนึกออกใช่ไหมคะข้างๆโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องย้ำว่ามันไม่ได้เกิดปัญหากับโครงสร้างของทางด่วนแต่เครนตกลงมาฉะนั้นก็มีการปิดการจราจรชั่วคราวนะคะตรงทางขึ้นทางลงด่านดินแดงเพื่อที่จะเคลียร์ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและปกติค่ะ เช่นเดียวกันนะคะคุณสุริยะ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หยุดให้บริการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยสาเหตุท่านผู้ชมลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะคะจุดนี้ก็คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีสำโรงสมุทรปราการนะคะ นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลนะคะดังนั้นเพื่อความปลอดภัยณขณะนี้ย้ำอีกครั้ง